โอ้แม่งอัดคลิปคุยอีหลี กูบอกถ่ายรูปกูบอกถ่ายรูป
อะไรคุณทำอะไร คุณทำอะไร
แม่งเครียดว่ะไอ้เหี้ย
คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร
ว่าเธอเป็นช่างน่ารักเกินใครไม่ต้องมารักกันนานๆได้มายัง
คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร งะ คุณไม่ต้องด่าผมได้ไง มาต้องด่าผมได้ไงฮะ
เอาขึ้น
ทำไม โอ้ย
และที่รัก
มึงดูดโชว์ดิ
เอาได้
ไอ้เหี้ยมันดูไม่ดีมึงจะมาตีกูทำไมเนี่ย ดูดิมึงดูดดิมึงไปดูดดิ มึงไปดูดดิ ดูด
เฮ้ยบุหรี่ตัวดิ
ไอ้แฟมให้มันดูดดิให้มันดูดดิเร็วๆดูด
ตบตะมู
พ่อหาเมียมึงบอกมันฉิวมึงดูดดิมึงดูดดิ มึงดูดดิมึงดูดดิ มึงมานี่ เออเอามึงจัดกูได้ไง คุณเป็นใคร
เย็บขาเย็บขาขาลอย
คุณเป็นใคร เอา เฮ้ยมึงตีกูนะกูมีหลักฐานนะไอ้เหี้ย มึงมากูมีหลักฐานนะเอามึงจะดูดยาทำไม มึงดูดยาทำไม เอาเฮ้ยมึงจะมาตีกูได้ไงครับเฮ้ยกูกลัวไฟเหี้ย เฮ้ยพวกมึงทำกูนะ กูจะแกล้งตำรวจนะ มาใครทำกูใครทำกู ใครทำกู ไหนมึงถืออะไรในมือมึงมารีวิวเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยมึงใจเย็น ไหนมึงรีวิวดิมึงถืออะไรในมือถืออะไรในมือ อะไรนี่ บุหรี่ดูดิดูดิ มึงดูดบุหรี่ดิ ไอ้มึงเต้นดิมึงเต้นดิมึงออกมาเต้นตรงไฟดิ มาเต้นตรงไฟดิเต้นเต้น
โคตรบังคับอ่ะ
เต้น เต้นเต้นดิ เต้นดิ
ปีกใส่น้องดังเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยคุณต้องแข่ง
กองหลังกองหลัง
เลย เหี้ยแมนยูเอาอ่ะ
มัน เม่มกูสิเต็มจุน
คุณเป็นใคร
เอามา
คุณเป็น
อย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่ายขอร้องขอร้อง
คุณเป็นใครครับ
ผมจับได้ไหมผมจับเฉยๆอ่ะผมขอจับหน่อย
คุณเป็นใคร คุณเป็นใครครับคุณเป็นใครครับ
เฮ้ยผมแค่จับผมขอจับไม้หน่อย
นะครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณเป็นใครครับ
ไหนไหนดูไม้ดิ
อะไรครับ ไม่ได้ครับ
ผมขอจับหน่อย
ไม่ได้ครับผมมาทำงานครับ
ผมขอจับหน่อย
เป็นกูแห้งชิบ Hello motherfucker. นี่นี่
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะเร็วๆมันเปียงเมมอุ้ย สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
บ่เล่นน้ำไปกลับบ้านสู้
โคตรเฮียเลยแม่งนี่